สวัสดีตอนเย็นค่ะน้องๆทุกคน วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับเหรียญตาทั้งหมด4 map ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะพี่แป้งก็ได้ทำเหมือนกันนะคะแยกย่อยบ้างมี4 map บ้างนะคะ พี่แป้งรวมอยู่ใน playlist ให้น้องๆดูแล้วค่ะ ใครที่สะดวกดูใน playlist ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ 6 วันสุดท้ายเท่านั้นในการที่เก็บอีเวนต์นะคะ The Hunt นั่นเอง ใครมีกี่เหรียญแล้วบ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อย แล้ววันนี้นะคะจะเป็น4 map แบบง่ายๆนะคะใช้เวลาไม่นานนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลย และ map แรกนะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปขับรถตามหากระต่ายนั่นเอง เราไปดู quest กัน เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วให้น้องๆกด play ได้เลยนะคะ จากนั้นมันจะให้เราเลือกสถานที่ค่ะพอน้องๆเลือกไปปั๊บน้องๆก็กดตามพี่แป้งนะคะ เราจะต้องทำการหากระต่ายทั้งหมด 25 ตัว ซึ่งน้องๆไม่ต้องกลัวว่าจะหาไม่เจอนะคะ พี่แป้งจะ guideline บอกสถานที่ว่ากระต่ายแต่ละตัวอยู่ตรงไหน แต่หากน้องๆคิดว่าเฮ้ยดูพี่แป้งแล้วไม่เข้าใจน้องๆสามารถหาดูเองได้นะคะ ซึ่งหากน้องๆกดคำว่า The Hunt ด้านซ้ายมือเนี่ย มันจะบอกน้องๆค่ะว่ากระต่ายเนี่ยยืนอยู่ตรงไหน แต่มันเป็นแค่ลักษณะรูปภาพนะคะ ว่ายืนอยู่ตามตึก หรือยืนอยู่ในที่โล่งอะไรแบบนี้นะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วน้องๆก็ยังต้องหาเองอยู่เหมือนเดิมนะคะ ซึ่งพี่แป้งจะ guideline ภาพให้น้องๆดูว่ากระต่ายเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหน ซึ่งมันจะอยู่ในจุดเดิมๆค่ะ ของน้องๆกับของพี่แป้งจะเหมือนกันนั่นเอง ให้สังเกตรอบข้างไว้นะคะน้องๆว่าเฮ้ยพี่แป้งเนี่ยมารับตรงไหนบ้างนะคะ หากพี่นะคะไม่ cut คลิปแบบนี้นะคะคลิปพี่ค่อนข้างยาวค่ะ พี่แป้งอยากจะสารภาพมากเลยว่าคลิปนี้ทำพี่แป้งต้องวิ่งออกไปอ้วกห้องน้ำเลยนะคะน้องๆขับรถมึนหัวมาก มันสามารถอัปเกรดรถให้มันเร็วได้นะคะน้องๆซึ่งน้องๆสามารถนะคะอยู่ใน map แล้วมันจะมีตังค์ขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วเวลาเราขับรถอะไรเงี้ยอัปเกรดรถหรือซื้อรถใหม่ก็ได้ค่ะ รถที่มันให้ฟรีมาเนี่ยมันค่อนข้างช้าและขับยากนิดนึงนะน้องๆมันแข็งมาก ขนาดพี่ขับในคอมนะคะน้องๆยังแอบยากเลย ซึ่งส่วนมากนะคะกระต่ายเนี่ยจะอยู่ในเมืองข้างๆซอกตึกอะไรแบบนี้นะคะ มันจะไม่ได้อยู่แบบลึกลับอะไรมากหรอกค่ะน้องๆแค่ขับรถผ่านน้องๆก็จะเห็นแล้ว ซึ่งพี่แป้งแอบแปลกใจอยู่นิดนึงว่ามีคนบอกพี่ว่ามันอยู่ตรงทะเลทรายแต่ตัวพี่อ่ะพี่ไม่ต้องไปหาถึงทะเลทรายหากน้องๆเนี่ยดูในของน้องๆว่าข้างๆอีเวนต์ของน้องๆเนี่ยมันคือว่าเป็นทะเลทรายหรือไม่มีตึกไม่มีหญ้าเนี่ยน้องๆสามารถขับออกนอกเมืองเนี่ยไปดูที่ทะเลทรายได้นะคะ เพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนพี่แป้งสัก2ตัวอะไรแบบนี้นะน้องๆสามารถขับไปดูได้ค่ะ ซึ่งของพี่เนี่ยมันไม่มีจริง ๆ ค่ะ และ 2 ตัวสุดท้ายของพี่ก็ยังอยู่ในเมืองนะคะน้องๆสามารถเปิดดูอีเวนต์ของตัวเองได้ว่าเฮ้ยหาไม่เจอแล้วมันอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ เมื่อเราเก็บตัวสุดท้ายได้แล้วเรียบร้อยนะคะน้องๆมันจะขึ้นเหรียญตาด้านขวามือแบบนี้เลยค่ะ และ map ต่อไป map ที่2นะคะ นอกจากการขี่รถแล้วหากระต่ายแล้วพี่แป้งจะพาน้องๆไปขี่ม้าค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เคยมีของฟรีจาก map นี้อยู่แล้วพี่แป้งเลยมีม้านะคะส่วนใครที่มีม้าทำตาม quest เขาก่อน ให้น้องๆมาคุยกับคนนะคะ ที่อยู่ท่าเรือจากนั้นกด yes นะคะ แล้วก็กดอันแรกที่เป็นสีเขียวนั่นเอง เขาจะพาเรานะคะ warp ไปอีกที่หนึ่งค่ะ ซึ่งแบบนี้ใช้เวลาไม่เกิน 5 นาทีก็ได้แล้วนะคะน้องๆขี่ม้าแล้วมาตรงนี้เลยค่ะ ประตูลุง รุ้งๆนะคะ จากนั้นมันจะเห็นว่าน้องๆเนี่ยจะต้องมาตรงนี้นะให้น้องๆเนี่ยเดินเข้าวงกลมสีชมพูอันแรกแบบนี้แล้วกด yes นะคะ มันจะให้น้องๆเนี่ยขี่ม้าแข่งนั่นเองแต่ไม่ต้องแข่งกับอะไรค่ะแข่งกับตัวเองนะคะน้องๆจะเห็นว่าเวลาเราขี่น้องๆต้องเดินชนอีวงกลมใสๆแบบนี้ด้วยนะคะระยะทางเนี่ยไม่ไกลค่ะน้องๆค่อนข้างที่จะง่ายเลย ในมือถือก็ทำง่ายค่ะน้องๆ map มันไม่ได้ lag มากขนาดนั้น เมื่อถึงอันวงกลมอันสุดท้ายตรงนี้จะเป็นเส้นชัยน้องๆจะได้เหรียญตาด้านขวามือมาเลยบอกแล้วว่าง่ายมากๆ นอกจากการขี่ม้าแล้วพี่แป้งจะพาน้องไปทำอาหารค่ะแบบนี้ใช้เวลาไม่เกิน 5 นาทีก็ทำได้แล้วเช่นกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน เมื่อน้องๆเข้ามาให้กด play ตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นนะให้น้องๆคุยกับ NPC ตัวนี้เนี่ยที่เป็นผู้หญิงแบบนี้ จากนั้นก็กดคุยกับเขาให้จบนะคะพอน้องๆคุยเสร็จปั๊บแล้วเรียบร้อยมันจะขึ้น quest ด้านซ้ายมือให้น้องๆเดินมาฝั่งตรงข้ามค่ะ จะมีร้านค้าแบบนี้ให้น้องๆเข้ามา ซึ่งไม่ต้องกลัวนะคะ มันจะมี guideline ที่มันเป็นลูกศรสีขาวแบบนี้อยู่แล้วนะคะน้องๆแค่ทำตามเขาให้ครบเท่านั้นเองค่ะ จนกว่า quest ด้านขวามือจะขึ้นว่าสำเร็จ จากนั้นเมื่อออกมาให้น้องนะคะ หารถหรือเสกรถออกมานะคะ แล้วไปที่ห้าง ซึ่งห้างเนี่ยน้องๆไม่ต้องกลัวว่าจะหลงมันมีจุดสีขาวบอกแบบนี้นะคะ ให้น้องๆหยิบรถเข็นค่ะ แล้วเดินเข้าไปข้างใน หยิบนะคะสตรอเบอรี่เบอร์รี่นะคะน้องๆแล้วก็กล้วยบนแคชเชียร์นะคะ จากนั้นให้น้องๆเนี่ยไปจ่ายตังค่ะพอน้องจ่ายตังเสร็จปั๊บแล้วเรียบร้อยให้หยิบถุงกลับมาด้วยนะคะ เดี๋ยวไม่มีของทำอาหาร พอเราหยิบออกมาแล้วนะคะ ให้น้องๆเนี่ยกดขวามือที่เป็นรูปบ้าน จากนั้นให้น้องเลือกพื้นที่ว่างค่ะ แล้วสร้างบ้านของตัวเอง เมื่อเข้าไปในบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้น้องๆเนี่ยเดินเข้าไปเลย มันจะมี guideline บอกน้องๆอยู่แล้วนะคะ เป็นจุดสีขาวนะคะ เดินมาตรงนี้แล้วกด E แล้วเลือกอันแรกนะคะทำอาหารอันแรกค่ะ จากนั้นนะคะให้น้องกดปิดตรงนี้ไปแล้วไปหยิบของนะคะ จากในตู้เย็นมา แล้วให้น้องๆเนี่ยกดตรงเขียงนะคะ กด E แล้วก็ทำการหยิบของมาหั่นตรงนี้ได้เลยนะคะทำการหั่นไปนะคะสตรอเบอรี่จากนั้นแล้วก็หั่นอีกชิ้นหนึ่งค่ะ นั่นก็คือกล้วยนะคะ เอามาหั่นที่เขียงเหมือนเดิมนะคะ โดยการกด E ค่ะน้องๆไม่ยากเลยนะคะพอเราหั่นกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เราเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือกด E ให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นอาหารของเราก็จะเสร็จแล้วกด complete ด้านซ้ายมือให้เรียบร้อยเหรียญตาก็จะขึ้นเลยค่ะ และ map สุดท้ายนะคะ น่าจะถูกใจน้องๆผู้ชายนั่นก็คือ map All Star Tower Defense นั่นเองบอกเลยว่าไม่ยากค่ะทำตามพี่แป้งก็พอ เมื่อเข้ามานะคะ บางคนที่ไม่เคยเล่นเนี่ยอาจจะต้องจอนสุ่มตัวนะคะ สัก 3 ตัว ซึ่งพี่แป้งก็ทำการสุ่มตัวแบบนี้จะได้มีตัวละครไปเล่น Tower Defense นั่นเอง เมื่อเราได้ครบเรียบร้อยให้น้องๆเดินออกมานะคะ มันจะมีซุ้มประตูใหญ่ ๆ อยู่แบบนี้ให้น้องๆเดินเข้าไปนะคะ แล้วเดินตรงไปที่ประตูขาวได้เลยนะคะ เราจะไปเล่นกัน แล้วก็หาเพื่อนแบกก็ได้นะ หรือจะเข้าไปเล่นเองก็ได้ค่ะน้องๆเข้ามาก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือน Tower Defense ทั่วๆไปนะคะ กดวางตัวละครอัพกงอัปเกรดอะไรให้เรียบร้อย จะมีทั้งหมด 10 wave ค่ะ เมื่อน้องๆเล่นถึง wave ที่ 10 มันจะมีตัวละครสีทองออกมาให้น้องๆฆ่าให้เสร็จสรรพนะคะ ตัวละครตัวสุดท้ายจะต้องตายนะคะน้องๆคือตัวสีทองนะคะถ้าน้องฆ่าสำเร็จแล้วเรียบร้อยปั๊บนะคะน้องๆก็จะได้เหรียญตามมาเลยค่ะ บอกเลยว่ามันไม่ได้ยากนะคะทำตามนี้ได้เลยค่ะ รูปร่างหน้าตาของเหรียญตานะคะ จะเป็นรูปกระต่ายแบบนี้นั่นเองค่ะหากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากให้กดไลค์เป็นกำลังใจพี่แป้งเยอะๆด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทำทั้งของฟรีแล้วก็เหรียญตาให้กับน้องๆแล้วมีคลิปสั้นวันนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมมาดูกันด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย